สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับป๋าเหลาครับ ขาย 90 ครับ รถป๋าเหลาผ่านเบิด รับประกันนำ
ผ่านเบิด ตัวเราเฮ็ดเบิดล่ะ
มื้อนี้
ถึงแต่บ่ทันเฮ็ดก็ยังว่าผ่านอยู่
ท้าป้ายแดงมาแข่งเลยครับ มาแข่งกับป๋าเหลา ท้าเลย ท้าเลยบ่ลุง
ไม่
เอามาเลยเนาะ
แข่งฮอดสอจอดอยู่รอเพชรเจริญ
เอาแม่
เพชรเจริญบ่แข่ง
แข่งรถ บ่สู้ดอก ปากใหม่ครับ
เพชรเจริญมันดัง
ปากใหม่ นี่ครับ เบาสุดครับ
เนาะ
กันเอียงจัก 2-3 มิลบ่ได้ครับคันนี้ ราวใบมีดไหลตกเลยครับ มันเบาแฮงคันนี้ นี่ครับ ป๋าเหลาเฮ็ดอยู่อาทิตย์หนึ่งครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งโซ่ครับ เบิ่งครับ เบา เบิ่งเบาส่ำใดนี่ เอามือซุกเลยนี่
อย่าไปจับเนี่ย มันสิบาดมือมึง
ซุกแฮงบ่ได้ เพิ่นไหลออกไปพุ่นเด้นี่
แต่มันบ่ค่าอันยังบ่ได้
เบิ่ง เบิ่ง ละเฮ็ดว่าให้มันเต็ม เฮ็ดยังมาอันได้เชื่อมใหม่อยู่ไหมลุง โอ้ย เบิ่ง ยังได้มาตัดใหม่อยู่
ไปสูตรเนาะ
มันบ่ตรงนี่เนาะ มันอันนี้ที่เนาะ
อีกการแยกกัน
แยกเสา
เออ แยกนี่ดิ ตัวบักลูกมันลื่น
เออ ตัดเลยครับ ข้อยให้ 10 ไร่ลุง
เดี๋ยวเลย
แล้วหน้าเลยบ่
เออ มันจ้าง
90 ต่อรองได้บ่นี่
ต่อได้
ต่อได้ แต่บ่ลด
ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายนำ
สิต่อขึ้นหรือต่อลงซั่นล่ะ แม่งด่ากูว่าด่าอันเกษตรพัฒนาลูกเนาะ
เดี๋ยวคนมาซื้อ เดี๋ยวเจ้าสิเปลี่ยนใจบ่ทันเด้อมื้อนี้ ห้ามเปลี่ยนใจนะ
บ่ได้เปลี่ยน
สีเฮ็ดใหม่บ่เถิงเทิง ถ้าเอาเฮ็ดสีให้พร้อม
เพิ่นน่ะเนาะ คือสิเข้ากันบ่ บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวข้าวเด้ เฮ็ดแต่งไปขายเด้
เฮ็ด เราเฮ็ดไว้หมู่ผมไว้
เอาเกี่ยวก็เดี๋ยวก็พอแล้ว ข้าวกินก็ถึงจังมื้อนี้
เฮ็ดไว้หมู่ผมถ่ายคลิปซื่อๆ ขาคอนโทรลก็อีกอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะ ขาคอนโทรลจั่งสิแล้ว ข้าแต่หาเลาะลักอะไหล่หมู่นะ
ลักของเก่ามาขาย
ป๋าเหลาไปยามอู่ใดนี่ ตั้งกล้องไว้ลัดเลย
จ่ายก็จ่ายมาเด้อ ลักกูให้ไปนั่น
ลูกพี่ว่าบ่ได้เอาลูกน้องว่าก็ไปลักมาตั้งแต่มื้อนั้นเด้อลูกน้องก็ได้ ลูกน้องซื่อคัก
เออรักได้ล่ะ
อืม
หือ
แต่ซื้อมาเห็นอยู่เนาะ
โอ้ยจ้ะ รักกันสิเห็นเนาะ
<laughs> เอากูบ่เห็นได้ล่ะก็มึงนี่ล่ะบอกอะมึงบักลวง
โอ้ ยบ่เห็นจังไดบ่เห็นก็สิมาหาเอาอยู่พี่เนี่ยบ่เห็น
แม่งเลยเสียบเอามาแล้วว่าหูน็อตบ่ได้กัน
ใส่บ่ได้ บาปบ่แพ้บุญครับได้ไปซื้อ
ใส่ได้กันแล้วมึงสวยเฮา
เพิ่นก็สิตีเนียนเลยติเนาะ
กูสิรอมันหาจนตาโปอยู่
เฮาล่ะหาแล้วหาอีกจนได้ผิดกันกับหมู่นั่น
เดี๋ยวรอเอากูอยู่ลึงเกมมันนะมันเน็ตเร็วโหดเว้ย
เงิน อันดีข่อยบ่ทันได้ย่อยซื้อซั่นข่อยได้ติดเคียงแล้วข่อยเลยได้หา เป็นไดล่ะ350อีหลีบ่
อีกก็ตามละไกดีว่ะ
ใส่
แน่ก็ตามโหมึงว่ะ
เนี่ย350
เออ
ซั่นน่ะมันเป็นหยัง
มันเสียงหยังก่อน มันถึกไม่รู้ กลัวมึงมาทุบเบิ่งน่ะล่ะ
มันบ่แน่นบ่วะมันอันน็อตมันบ่แน่นบ่วะฮะ
เออกูลุงเอามึงมาทุบเบิ่งว่ามันแน่นบ่แน่นนะแต่มันแน่นกูยังสิซื้อใหม่แต่มันบ่แน่นนี่กูสิได้เปลี่ยนเผา เออกอมัน
บ่อัน ใส่อันนั้นบ่
ใกล้ๆ
บ่แล้วข่อยใส่ซีเมนต์เหล็กเลยแหล้ว เอ้า เอ้าก็เพลาปั๊มกูเท่าเดี๋ยวนี้เลยล่ะเพลาปั๊มปันน่ะปันหน้านั่นน่ะ ซีเมนต์เหล็กเลยโอบเลยแล้วก็ยัดเข้าไป
แล้วมันแข็งกันอยู่เรื่อง
เออเท่าเดี๋ยวนี้เลย
ปล่อยมันแห้งยังไง
แม่นแล้วก็ยิงฟ้าวยิงเข้าไปมันแห้งอยู่เด้อลุง จักปีล่ะตั้งแต่
ไปได้อยู่
ไอ้อวบลงกขพู้นแหมตั้งแต่นาพู้นแหม มันเป็นสูตรกันคายบ่พอดอกกันคายหลอดละ300-400เนาะ ซีเมนต์เหล็ก100ครับ ยัดโบกเลย
เนี่ยบอกจ้างมัน
มันออกมันบ่ได้ยากเดะล่ะแม่นบ่ล่ะ
มันบีออกมาได้อยู่ขอบ
มันแข็งน่ะดิมันแข็งมันดึงออกมาเนาะมันเป็นแบบ
มันก็ทำมันไปหลอมไปน่ะ
เออ มันหลวมอยู่ว่าซั่น มันหลวมบ่
ตัวเก่ามันหลวมแล้วบ่
ตัวใหม่นี่หลวมบ่นี่
ตัวใหญ่ เยียบจะหลวม
หือ
ตัวใหม่ พอดี แต่ว่ามันบ่ตึงเต็มที่นะ
อืม
คิดว่านะ
ล้างเลยล้างดีๆเลย ซีเมนต์เหล็กโบกเลย
สิแก้ลายกูก็ย้านมึงเก่าเนาะกูบ่กล้าแก้ฮอดถุงยางออก
เพื่อน สิเป็นโจรทั้งที่โจรกระจอกอะโทรมารับสารภาพแต่เช้าครับ <laughs>
เอาที่ไปตัวที่ตัวแดงกูเก็บมาไว้ให้ดีแล้ว
พู้นเก็บมาถิ้มไว้นี่พี่น้อง
อย่างนี้หาง่ายเนาะ
เบิ่ง อืม
หาเวรมาหา
คันนี้ครับ
อยู่พี่เลย
400,000ยัง ฮอดยัง ตั้งเป้าไว้ฮอด400,000บ่
แล้วกูตามซื้อเมียมันขึ้น350,000บ่ขายกู
เอาบ่ขายน่ะ
เออ
บ่มีดอกรถเนาะซื้อไปแล้วเนาะได้ทุนคืนเนาะ
ซื้อไป 350,000
เกี่ยวแล้ว500ไร่
เกี่ยวแล้ว600พุ่น
600
ซื้อขึ้นอีก350,000บ่ขาย
ขายเลยหนูพ่อผัวบ่ลำบากไงไปขายเลขผู้เดียวลำบากเลยนี่
ลำบากตอนน้ำท่วมนี่นะ
ลำบากแฮง คันนี้ตอนนี้ซ่อมแพงกว่าซื้อแล้วครับ ยัง
ใกล้400,000แล้ว
ยังไม่จบลุง <laughs> ยังไม่จบ เดี๋ยวว่าเอาโรลเลอร์แมงป่องนำบ่ โรลเลอร์แมงป่องบ่
บ่
ตีว่ามันสิใจโพดเอาแมงป่อง ข้ามหน้าข้ามตาโพด คันนี้รอดุมครับรอดุม แล้วไปดุม
บ่
มื้อนี้บ่ทันแล้วบ่
บ่
จ้างว่าสิไปเอามาให้ สิไปอู่พี่ไม้อยู่มื้อนี้ ฮะ บ่มีดอก กูเร็วกว่านี้
เอ้ย ว่าจะ แกเอาแมงป่องกูว่าอุ้ยเบิดหลายไปเอาแม่นั่นกูบ่ตาเฮาว่าซั่น ใส่หัวจรวดกูบ่ตาเนี่ยนั่น
ใส่
แล้ว
นี่นะ
เออ
อุ้ยเอามันจบอีหลีโฮม
ก็จบได้ล่ะ
อันจักบาทนี่
90 บาท
โอ้90 บาทบ่สั่งตัวนั้นเว้ย
ตัวไหน
ตัวอันเอามาไหม
โอ้บ่ฮู้
บ่คุณคนมีก็เนี่ยเอาไปอัดไว้อยู่
บ่
อะไรก็ติแก้เตี้ยนั่น
อันละ80 บาทเนื้อ
ดึงไปใส่ต้นไม้
เนื้อมันคล้ายๆแมงป่องเลยเนื้อมันแหม
เตี้ยตัวเขาเอามาไว้นี่เตี้ยดำเตี้ย
ใส่ บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่ผ่านใส่แล้วลองแล้วใส่แล้วหูกไว้คือหยังนี่
ปีเดียว
แมงป่อง3 ปียังบ่เป็นหยังเนาะมีแต่จอดซ่อมน้ำเลยบ่สึกเทื่อน่ะ
ต่อเตี้ยกู
มื้อนี้เอาไปสามพัน
กูละปวดท้องเดี๋ยวมานะกูปากมัน
เออ
เด็กกูสิเว้าเด้อ ปาดทิ่มเลยเนี่ย
อู้ลุงก็แหงนขึ้นแฮงแท้มื้อนี้
อ้าย
แป๊มื้อนี้
ของแท้เนาะ
เขายืนเกี่ยวบ่ได้เด้นี่
เขายืนเกี่ยวได้โค้งไปเลย
ต้องเน็กลงอย่างเดียวเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งปากเราเบิ่งแหงนขึ้นอย่างเดียวครับ เขาล้มนี่บ่ต้องมีหนวดเลย
คนนั้นติตัดปากนกเกี่ยวออก
<laughs> ตัดทิ่มหมดครับ
เทียบกันเลยแล้วเขาข้างกระแทกบ่ต้องเป็นห่วงสาวเขาเบิด
<laughs> โอ้มึงแหงนก็แหงนโพด เขายืนนี่ต้องวางกันปากจำขี้ดินพุ่นดิ
เขาติดไปกูสิเกี่ยวแบบนี้เลย
หืม
แต่ว่าคลิปนั้นมึงจ่ายกูเลยกูได้เยอะบาทกูก็เอาเบิด
เอาติล่ะ
สิเกี่ยวแบบนี้เลยนี่
ใจว่าใจว่าเจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งยอดวิวเลยจักบาทจ่ายเลย
ใจ จ่ายก่อนแล้วเป็นหยัง
ฮะนี่รับประกันบ่ล่ะ
เออรับประกันแล้วเนาะจ่ายก่อนเลยกูจะเอาไปให้คนอื่นนะเงิน
รับประกันยอดวิวบ่ล่ะ
ได้
เอาปากดูดขี้ตมคือเขาเฮ็ดไป เห็นบ่เขาเฮ็ด
บ่นี่เอาแบบบักบ่มีปากนี่เลยนี่
สเต็ปมีน้อยขึ้นมา ปากเกี่ยวหน่อยนะ
สู่ข้อลุงสู่ข้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้
พอเปลี่ยนแล้ว
เอ้า ไอ้บ้านี่บ่มีลิ้นนี่หว่า
ห่วยไปใจเฮ็ดหยัง
บ่มีว่ะ
ไปใจมันไป
เนาะ เขาใส่เพื่ออิหยังวะมึงมีแต่อันฉากประคองซื่อ
ในตู้มันมีลิ้นครับ ขี้ฝุ่นบ่มันเตะเอาขี้ฝุ่นเก่าได้ดมลงมา
ใส่
พาดอยู่เทิงนั่นมันบ่ได้ขี้ฝุ่นขึ้นไปเด้
อืม เตะลงมาน่ะ
ถูกต้อง
แกะแกะ
ตาจังยายกับหมูสูยังบ่ทันได้ฮู้ถึงจุด
แกะลุงแกะแกะแกะ
เออ
แกะบอกสูตร
มันบ่แม่นว่าขี้ฝุ่นไปจากพี่นะ
เออ มันตีลงมาขึ้น
ถูกต้อง
ตัวนี้มีป่ะเนี่ย
ง่าย
ตัวนี้เปิดไป
เรียบร้อย
ฮะ
เขาเปิดไป7 ปีเลย
ห้อง
ตาพวกอย่าง มันบ่ได้มีเคล็ดลับน้อยแค่นี้ มันเหลืออีกเยอะ เห็นบ่เราของมึงเบียร์เฮ็ดมาฮอดอันนั้นเลยน่ะ
เออ รับประกัน
รับประกันมือกูแตกกูแตกกูเดี๋ยว เราไปนอนเฝ้าเอาเนาะไปเฝ้าเอาตั้งเนาะ
มื้อตอนนั้นมีสองคันยังวะยังบ่ บ่ทันมีเลยเนาะ
เหี้ยเป็นจำบ่ได้เด้อเฮ็ดมันเฮ็ดโดนแล้วเนาะ
บ่มื้อตอนเอามาน่ะแม่ปีนั่นแหม
เออ
ปีเอามามีสองคันไว้
เออ
คันเดียวนั่นบ่
เป็นหยัง
ปีเอามาแหม ปีเอาไปเฮ็ดแหม
เอาไปก็นั่นแหละเป็นโรคของร่องหุ้นว่ามือกูแตกเบิด
มือกูแตก เขาก็ว่าเขาขังกันเนาะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแต่แล้วเลยเด้ล่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวให้กูบอกหลายตัวไปบอกก็บ่มี อันนี้ทายเอาแต่คิดว่ามันกูบ่บอกแม่นดอกมันอันนี้เจอมันน่ะกักกักกักอยู่
อืม มันนี่หวงมันนี่หวงหมดเลย
โอ้ขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นสิฮู้สอดเบิดติ
<laughs>
เฮ้ย ตายสอนที่สิฮู้นำกู บ่มึงกินข้าวแล้วบ่บ่าว
ไปครับแล้วแล้วครับ นี่ได้วิชาหลายครับต้องมาหลอมเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเอ็มร้อยมางัดปากป๋าเหลา
เอาเขาบ่ไปตลาดอีก บ่ไปอยู่มึง